สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าวรรณได้อีหยังฮู้บ่ เลิกงานมา เห็นกล่องตั้งอยู่บ้านดีใจค่ะ อันของจากเมืองไทยค่ะ ของโปรดของป้าวรรณ <laughs> ผู้ใดกินเป็นคือป้าวรรณบ่ ป้าวรรณอันอยากกินแล้วก็บ่ได้ไปเมืองไทยเนาะค่ะ คิดว่าปีนี้สิได้ไปอยู่ เพราะว่าฉีดยาแล้วเนาะค่ะ คิดว่าปีนี้สิได้ไป แล้วก็หลายๆ ประเทศก็เริ่มเปิดเนาะค่ะ ก็ป้าวรรณก็ให้น้องส่งมาให้ อยากกินเนาะค่ะ ป้าวรรณก็ได้แมงจิ้งหรีดค่ะ บอกน้องเอามา 2 กิโลเนาะค่ะ แล้วก็ 3 กิโลประมาณเนาะค่ะ เพิ่นนึ่งแล้วก็ตากแดด แพ็คใส่ถุงมาเนาะค่ะ แล้วก็ได้กอยแห้ง อยากกิน ได้มาหน่อยเดียวก็มีคุณค่าค่ะ มีคุณค่ามากค่ะ แล้วก็ได้กบน้อยค่ะ กบน้อย เพิ่นลอกหนังออก ป้าวรรณเลยเสียดายอยู่ เพิ่นเฮ็ดมาดีๆ เพิ่นลอกหนังออก แล้วเพิ่นก็ตัดเอาแต่แอวมันมาแหม <laughs> โอ้ เพิ่นลอกออก เพิ่นลอกหนังออกแหม สองถุง กบน้อย กบหรือเขียด กบน้อยหรือเขียดนี่แหละค่ะ เพิ่นเอาหนังออกเมิด เสียดาย <laughs> โอ้ยเนาะ กับน่ากินมากๆ ค่ะ กุ้ง ป้าวรรณอยากได้กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งแบบนี้ซื้ออยู่นี่มันก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าป้าวรรณอยากกินกุ้งแห้งแดงแหม ที่ใส่ตำไทยน่ะนะ ตำไทยบ้านเฮา กุ้งแห้งแดงๆ ตัวน้อยๆ กุ้งฝอย น้องก็เลยว่าเอาอันนี้มาให้แก้ขัดว่าซั่น <laughs> ป้าก็ซื้อมาจากร้านไทยก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ซื้อมาไว้อยู่ แต่ว่าอยากกินกุ้งตัวน้อยๆ ฝอยๆ ที่อันแดงๆ ตำส้มตำ ส้มตำไทยน่ะเนี่ยจ้ะ แล้วก็ได้ยามา อันคือแบบว่าอยู่นี่ ถ้าเฮาอันเป็นไข้เป็นหยังเนาะค่ะ ปวดหัวอีหยัง เฮาก็ต้องนัดหมอนัดหยัง ต้องไปหาหมอเนาะค่ะ ก็เลยให้น้องส่งมา เพราะยามันหมดนำ ก็เลยให้น้องส่งมาให้เนาะค่ะ ยาของอันนี้ซื้ออยู่นี่บ่ได้ค่ะ ยาของไอ้แก้ปวดนี่ ยาของอันนี้ ของไอ้พอนสตานนี่ซื้ออยู่นี่บ่ได้ค่ะ ต้องซื้อบ้านเฮาค่ะ ให้น้องเพิ่นส่งมาให้ แล้วก็ยาแก้เจ็บท้อง อันนี้ดีมาก สมุนไพรบ้านเฮาเนาะค่ะ ยากฤษณากันค่ะ เจ็บท้องเนาะค่ะ แล้วก็ยากระษัย ยากระษัยเส้นเนาะค่ะ เจ็บอันยามอันเฮ็ดงานก็ย้านมันเมื่อยมันหยังเนาะค่ะ ก็ซื้อมาไว้ แต่ป้าวรรณก็บ่ได้มักกินยาดอกค่ะ แต่ว่าคือป้าวรรณจะบ่ชอบกินยา แต่ซื้อมาไว้ยามเฮาฉุกเฉินค่ะ แล้วก็ไอ้ยาฟ้าทะลายโจร ยาไอ้เขียวใหญ่ก็มีแล้ว น้องส่งมาให้แต่ปีกายนี่ก็ยังมีอยู่ค่ะ ก็ได้ซอยเพื่อนๆ ได้นำเนาะค่ะ ถ้าแม่นอันเพื่อนเป็นหยังก็ ถ้าเพิ่นหาบ่ได้ก็ ป้าวรรณมี ป้าวรรณก็สิแบ่งกันไปเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ดีใจค่ะ ของฝากจากเมืองไทยแล้วก็ป้าวรรณก็ทอดแมงอยู่กิโลหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่า ไอ้ป้าวรรณทอดแมงมันใกล้สุกยัง <laughs> สิกินเลยค่ะ <laughs> สิกินเลย เดี๋ยวไปเบิ่งแมงกันค่ะ ป้าวรรณทอดเลยค่ะ ทอดกิโลหนึ่งเที่ยเดียวเลยค่ะ ใส่น้ำมันหลายๆ ใส่หม้อใหญ่ๆ เลยค่ะ ทอดเที่ยเดียวเลยค่ะ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใส่ใบมะกรูดเนาะค่ะ กันกลิ่นมันเนาะค่ะ บ่ให้มันมีกลิ่น แต่มันก็มีคือเก่าแหละค่ะ แมงเป็นธรรมดา นี่แหละค่ะ ตัวใหญ่ๆ ถึงส่งธรรมดาค่ะ บ่ได้ส่งด่วน มันก็ 10 มื้อเนาะค่ะ ถึง 10 มื้อค่ะ ทอดแมงค่ะ เดี๋ยวทอดแล้วได้ไปกินกันค่ะ ป้าบ่กินให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> บางคนเพิ่นบ่กินเนาะค่ะ แต่ว่าป้านี่กินตลอดนะ แต่น้อยจนใหญ่เนาะค่ะ อันนี้ป้าบ่กินให้เบิ่งเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาผู้ใดมักแมงก็อย่าน้ำลายไหลกับป้าวรรณเด้อค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ